สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพี่สมครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกว่าสิบ่ทันเว้าดอกเพิ่นว่า แต่ว่าก็ลองพิจารณาเอา เพราะว่าเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว งวดวันที่ 16 กันยา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ความฝันมันก็คือความฝันครับ ตัวเลขมันก็คือแนวทาง แต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง อยากเอามาไว้เป็นแนวทางให้ทุกคนได้พิจารณา คันบ่อยากลืมเลขก็ให้จดไว้เด้อครับเด้อ จดไว้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันแคปไว้นั่นลืมแน่นอนครับ อยากให้จดไว้ใส่กระดาษไว้ บางคนอาจจะว่ามันเลขหลาย ก็เลย มันก็อาจสิบ่ทนจด เพิ่นว่าซี้นะ แนวเพิ่นเบิ่งหลายช่องเนาะ แต่คันอยากให้เบิ่งง่ายก็คือจดครับ จดไว้ พี่สมเพิ่นฝันครับ เพิ่นฝันได้สองคืนแล้วล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นฝันได้สองคืนแล้ว เพิ่นก็เลย ตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาไว้ถ้าฝันอีกก่อน เพิ่นจั่งสิมาเว้าสู่ฟัง แต่บัดนี้ เพิ่นอดบ่ได้ เพิ่นก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นอันตาไข่ เพิ่นว่า บ่ได้ฝันเห็นมาหลายมื้อละ หลายช่วงละ บัดนี้มาฝันเห็น เพิ่นบอกว่าตาไข่น่ะ เอาเลขมาให้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เป็นลอตเตอรี่ เพิ่นว่า พี่ก็งงเลยว่า เอ๊ะ ปกตินี่สิบ่เป็นแบบนี้ แต่ว่า ไอ้ฝันแปลกๆนำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นตาไข่เอาลอตเตอรี่มาให้ จักใบ ห้าใบบ่ เป็นเลขชุดใหญ่ห้าใบ แต่ว่าแปลกก็คือ เลขลอตเตอรี่มันมีแค่สามตัว ลอตเตอรี่มันมีแค่สามตัว เบิ่งใบใดก็มีแค่สามตัว ปกติลอตเตอรี่มันสิเป็นหกตัวแม่นบ่ บัดนี้แต่ว่าลอตเตอรี่น่ะมีแค่สามตัว เพิ่นก็เลยงงว่า เอ๊ะ ลอตเตอรี่มันคือมีแค่สามตัว เพิ่นเอามาวางไว้ใส่ตักเลยเด้ เพิ่นบอกว่า แต่เพิ่นบอกว่าเอาเลขมาให้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าแค่นี้ ว่าเอาเลขมาให้ เพิ่นก็วางลอตเตอรี่ไว้หน้าตัก เลขสามตัวที่เพิ่นเห็นในลอตเตอรี่คือ 583 583 นี่คือเลขลอตเตอรี่ที่ตาไข่เอามาวางไว้ใส่ตักเพิ่น เพิ่นก็ว่าลองพิจารณาเอาเด้อบ่าวเอ้ย ว่าซั่น พี่จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าพี่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว ก็คือ 58 พี่มัก 58 เพิ่นว่า พี่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว 58 บัดนี้ก็เลยมาฝัน 583 ก็ลองเบิ่งเอาเด้อ เพิ่นว่า เข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันล่ะ เพราะว่ามันก็คือว่าล่ะ ความฝันเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แม่นแล้วพี่ ไอ้ตัวเลขน่ะ มันสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้เฮาก็บอกบ่ได้นะครับเนาะ เฮาก็บอกบ่ได้ แต่ว่าคันมักเลขนำเพิ่นก็ลองซื้อเบิ่งนะครับเด้อ 583 ครับ นี่คือเลขพี่สมครับ เพิ่นให้มางวดวันที่ 16 กันยา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาเลขมาลงให้เบิ่งหมดทุกคนนั่นล่ะ หลายคนก็ถามมาว่าพี่นางเพิ่นฝันแล้วบ่ ผู้ใดฝันแม่นๆ น่ะ ก็ยังบ่ทันอันได้มา แต่ว่าพ่อเอกนะ ลาวว่าลาวถืกเลขมานี่สองสามงวดติดล่ะ แต่ว่าลาวบ่ได้เอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ แล้วก็ลูกชายเพิ่นก็ฝันนำจั่งซี้นะ เพิ่นก็ แต่ว่าบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟัง ก็เดี๋ยวงวดนี้ถ้าเพิ่นฝันอีก ก็คงสิได้เอามาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดจำพ่อเอกได้ บ้านเลขที่พ่อเอกก็เข้ามาสองงวดสามงวดละ ก็คอยติดตามคลิปต่อๆ ไปของบ่าวหน่องนะครับเนาะ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน ถ้าผู้ใดอยากเว้าสู่บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องยินดีนะครับ แอดไลน์ ID แล้วก็สแกน QR code หน้าจอมาหาบ่าวหน่องก็ได้ ถ้าผู้ใดอยากบูชาพระหลวงปู่ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ พระบูชาหลวงปู่สวงขนาด 3.5 นิ้ว เอาไว้ถ้าตั้งหน้ารถก็ได้ หรือเอาตั้งไว้อันบนหิ้งอยู่ในห้อง บางคนมีห้องน้อยๆ อยากได้พระองค์น้อยๆ ไว้ถ้าบูชา บ่าวหน่องก็ลองพิจารณาพระบูชาเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็ผู้ใดอยากมีเหรียญไว้ติดโต ตะกรุดหนุนดวง บ่าวหน่องก็มีให้บูชาคือกัน พระเครื่องของหลวงปู่ก็มีหลายรุ่นครับ หลายรุ่น หลายราคา มีทั้งทันหลวงปู่ แล้วก็บ่ทันหลวงปู่ก็มีคือกันนะครับเนาะ ผู้ใดสนใจ ฝากลูกฝากหลาน หรือว่าเอาไว้พกติดตัวเจ้าของ ก็ทักมาหาบ่าวหน่องได้ บางคนก็บ่ได้แขวนคอ บางคนก็เอาไปใส่ในรถ ก็คืออันพระบูชานั่นล่ะ ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง ทักมาถาม สอบถามก่อนก็ได้ครับ เอาบ่เอาบ่ว่ากัน เพราะว่าบ่าวหน่องก็ศรัทธาหลวงปู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเลขหลวงปู่ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอ มีเอฟซีถามมาว่าบ่าวหน่องสิไปอันหยังอะ หลักกิโลอยู่บ่ เพิ่นว่า ก็เดี๋ยวให้สาวแหม่มเพิ่นอันนี้โอเคกว่านี้ก่อน แล้วจั่งสิไป เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบซุมื้อเอาโลด เพราะว่ามันพายุเข้าเนาะ บ้านของพายุเข้ากะฝนตกเกือบซุมื้อเอาโลด ก็บ่ทันได้ไปไส ก็เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากไหว้อันไอ้พราหมณ์ เพิ่นว่าซี้นะ มื้อนี้ก็มีเอฟซีเพิ่นเฮ็ดดอกไม้มาถวายปู่ เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องเอาถวายปู่แหน่ เพราะว่าเพิ่นเคยถวายแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาอีก แล้วก็พร้อมเทียนพรรษา เพิ่นบอกว่าให้จุดธูปให้นำ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิถามเพิ่นก่อนว่า ให้บ่าวหน่องจุดธูปนี่ให้เฮ็ดคลิปนำบ่ หรือว่าจั่งใด ถ้าเพิ่นบอกว่าเอามาแบ่งปันเอฟซีนำ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาเลขมาลงให้เบิ่งนำนะครับเนาะ งวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขพี่สมครับ 583 ครับผม 583 ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง งวดมันออก 653 เนาะ โอ้ 356 งวดมันออก 356 แต่ว่างวดนี้พี่สมเพิ่นได้เลขมาคือ 583 ลองคิดพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ หลายคนก็ถามมาเลขฝันบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว มันก็มีเข้ามีหลุด บางคนบอกว่าเอาไว้แต่ซื้อเลขรายวัน เอาไว้แต่ซื้อเพื่อนบ้าน ก็ลองซื้อเบิ่งเด้อ เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน เลขเพื่อนบ้านงวดหน้า ที่คนในกลุ่มเว้ากันก็คือ 421 เพราะว่าสามสี่คนจุดธูปมาได้ 421 124 หรืออิหยังนี่ล่ะ หกกลับ เพิ่นบอกว่าเอาไว้ถ้าลองอันเพื่อนบ้านเบิ่งงวดหน้า ก็บ่แน่ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวสิเว้าอีกเทื่อ ฟังอีกเทื่อหนึ่ง เลขเพื่อนบ้านงวดหน้าเนาะ วันศุกร์ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา สู่ผู้สู่คน ศรัทธามี บารมีเกิด 583 เลขพี่สมครับ งวดวันที่ 16 กันยา 68 583 เน้นๆ ตัวเดียว เม็ดเดียว บ่าวหน่องก็จะ เดี๋ยวก็ได้คุยกับเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นว่าถ้าฝันอีกหรือว่าได้เลขตัวใดมาอีก เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาบอกสู่ฟัง เดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่คันบ่มีก็ยึดเอาตัวนี้เลยว่าซั่น 583 อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดมีฝัน ผู้ใดมีเลข อยากเอามาแบ่งปันช่องบ่าวหน่อง บ่าวหน่องยินดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 กันยา 68 สวัสดีครับ